สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ Channel เอ Aruntiwa นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับกันพลาให้ทุกคนได้ฟังกันอีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับกันพลาที่ผมจะมาพูดคุยในวันนี้ก็คือ กล่องนี้นะครับ RG Gundam สองจุดศูนย์ นั่นเอง ซึ่งกันพลากล่องนี้เนี่ย ผมก็ได้ต่อให้เพื่อนๆทุกคนที่สนใจนะครับ ได้ชมกันไปแล้วในรายการกันดองกันดั้มนะครับไลฟ์สด ใครที่อยากดูขั้นตอนการต่อกันพลาตัวนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบเฉพาะช่วงตัวนะ เออ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ ที่คลิปไลฟ์สด เอ่อ กันดองกันดั้มตอน RG Gundam สองจุดศูนย์ นะครับสำหรับกันพลากล่องนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณร้าน Toy Next Door Shop มากๆเลยนะครับ ที่ส่งมาให้ผมได้ต่อให้เพื่อนๆได้ชมกัน ก็ใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อ RG Gundam สองจุดศูนย์ ตัวนี้ หรือว่ากันพลาตัวอื่นๆ รวมไปถึงโมจีนหลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook Toy Next Door Shop และร้านในแอปพลิเคชัน Shopee หรือ Lazada ได้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณร้าน Toy Next Door Shop มากๆครับสำหรับกันพลากล่องนี้นะครับ ก็มีราคาอยู่ที่ สามพันแปดร้อยห้าสิบ เยนนะครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นนะ นี่คือราคารวมภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ของเขาแล้วนะครับ ถ้าซื้อที่ญี่ปุ่น ตอนนี้ด้วยเรทค่าเงินประมาณ ยี่สิบสี่ บาท ไม่ใช่สิ ร้อย เยนนะครับ ร้อย เยนเท่ากับ ยี่สิบสี่ บาทเนี่ย ก็ประมาณ เก้าร้อย นะครับ ก็ตีไปกลมๆ แต่ว่าราคาในบ้านเรามันก็จะเป็นอีกเรทนึงนะนะครับ ในบ้านเราตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ กันดั้ม RG สองจุดศูนย์ เนี่ย เอาจริงๆมันเป็นอะไรที่ ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ เพราะว่า มันเอาจริงมันไม่มีใครคิดว่า เฮ้ย Bandai จะทำ RG เป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ปกติเนี่ย เราจะเห็นไอ้เวอร์ชันใหม่ๆเนี่ย ในกันพลาที่เป็นเกรด Master Grade หรือว่าในสเกล หนึ่งต่อหนึ่งร้อย Master Grade เนาะ ที่เราจะเห็นกันอย่างเช่นกันดั้มเนี่ย Master Grade มันมีมาเวอร์ชันล่าสุดคือ สามจุดศูนย์ แล้ว ไม่รวมเวอร์ชันอื่นนะ เอาเฉพาะที่มันมีคำว่าเวอร์ชันแล้วก็ หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ ต่อกันเนี่ย Master Grade มีมา สามจุดศูนย์ คราวนี้ RG ก็ถือว่า Bandai เนี่ยพยายามจะเปิด เขาเรียกว่าอะไร เปิดรูปแบบ line up ใหม่ ซึ่งถือว่าเขากำลังบอกว่าเขากำลังพัฒนา RG line up เนี้ยให้มันดียิ่งขึ้นเรื่อยๆ ด้วยการนำเสนอกันดั้มเวอร์ชันใหม่เลย สองจุดศูนย์ RG กันดั้มตัวแรกเนี่ย Bandai ผลิตแล้วก็วางขายมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบ นะครับ ตอนนี้ สองพันยี่สิบสี่ แล้ว ถ้าตีเป็นจำนวนปีกลมๆก็ประมาณ สิบสี่ ปีนะครับ สิบสี่ ปี เพื่อพัฒนาเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ จริงๆก็ถือว่าก็ ก็โอเคนะ เออ มันก็จะเกือบเกือบ สิบห้า ปีอยู่แล้ว ก็ออกเป็นเวอร์ชันใหม่ออกมานะครับ แล้วก็ เวอร์ชันเนี้ยเรียกได้ว่า มันมีการพัฒนาหลายๆจุดแล้วกันหลังจากที่ผมได้ต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าคร่าวๆแล้วกันว่ามีในจุดไหนบ้าง จุดไหนที่ผมรู้สึกประทับใจบ้างนะครับ อ่ะ ในกล่องนะครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือมาให้ ซึ่งคู่มือเนี่ยก็ layout อะไรก็ปกตินะ ก็คล้ายๆกับ RG ทั่วๆไปนะครับ จำนวนหน้าก็มีประมาณ ยี่สิบแปด หน้านะครับ ตรงกลางก็จะมีรูปของกันพลาตัวนี้ให้ทุกคนได้ดูกันเหมือนเดิมนะครับ ข้างหลังก็จะเป็น ตำแหน่งที่เอาไว้แปะ decal นะครับ ซึ่ง decal ของตัวนี้ก็เป็น realistic decal เหมือน RG ตัวอื่นๆนะครับ ก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็นสีเงินเงินสีทองทองสีอื่นๆนะครับ เรืองแสง ส่วนจุดอื่นๆเนี่ยก็จะเป็น เหมือนสติกเกอร์ใสนะครับ ก็ขนาดแผ่นก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะครับ ก็ทั่วๆไปเหมือนกับ RG ตัวอื่นๆนะครับ ในแง่ของ คู่มือก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็น แนว monotone เนาะ ขาวดำแล้วก็อาจจะมีมันก็จะเรียก monotone ก็ไม่ได้ มันก็จะมีสีชมพูแทรกเอาไว้ตามจุดต่างๆนะครับสำหรับ กันพลาตัวนี้เนี่ยเนี่ยที่ผมต่อเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือ RG กันดั้มนะครับ RG กันดั้ม สองจุดศูนย์ นะครับ ก็สำหรับเ เวลาในการต่อเนี่ยผมใช้ไปประมาณก็ตีไปกลมๆประมาณ สี่ชั่วโมงครึ่งถึง ห้า ชั่วโมงแล้วกัน แต่ว่าในต่อไลฟ์แบบผมต่อให้ดูแค่ช่วงตัวอย่างเดียวไม่ได้ต่ออาวุธนะครับเอ่อแต่ว่าก็ประมาณนั้นนะครับ ในแง่ของ ความยากง่ายในการต่อจริงๆ เรียกได้ว่าก็ไม่ได้ต่อยากอะไร แค่มันมีบางจุดที่อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษเท่านั้นนะครับ มันจะเป็นในจุดที่มันเป็นเฟรมข้างในเป็นโครงในอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง ผม mark เอาไว้ละ ตรงเนี้ยผมบอกสำหรับคนที่จะซื้อตัวนี้มาต่อ หรือว่าซื้อมาแล้วยังไม่ได้ต่อเลยนะ จุดที่คุณต้องระวังคือขั้นตอนที่ประมาณ ศูนย์เจ็ด เนี่ย ศูนย์เจ็ดขีดสาม นะครับ อ่ะ ตรงนี้ นะครับ ไอชิ้น จี สิบสอง เนี่ยนะครับ มันจะเป็นข้อต่อช่วงแขนทั้งสองข้างเลย ตรงเนี้ย mark เอาไว้เลยนะ มันจะเป็น เอ่อ เหมือน C clip ที่จะต้องกดเข้าไปในชิ้นส่วนข้อต่อของช่วงข้อศอกข้างใน แต่ว่าบางทีเรามองไม่เห็น แล้วเราไม่รู้ว่าเรากด เข้าไปเนี่ยจน มันชิดข้างในหรือยังนะครับ ตรงนี้ต้อง กดเข้าไปให้ลึกที่สุดเลย ไม่งั้นเวลาเดี๋ยวมันจะต้องงอแขนลงมา มีสิทธิ์ชิ้นหักได้นะครับ ดังนั้นก็ระวังเอาไว้ ก็มีประมาณนี้แหละที่ผมรู้สึกว่า เอ่อ จะบอกทุกคนก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปต่อเพื่อที่จะได้ไม่ต้องพบกับชิ้นส่วนที่มันหักหรือมีฝ้าขึ้นนะครับ เรื่องราคากันพลาตัวนี้ในบ้านเรา สองจุดศูนย์ ขายอยู่ หนึ่งพันสองร้อย เนาะ แต่ว่า RG กันดั้มตัวแรกที่วางขายในปี สองพันสิบ เนี่ย มัน เก้าร้อย บาทนะครับ ดังนั้นก็เท่ากับราคาแพงขึ้น เออ มันแพงขึ้น สามร้อย บาท แต่ สามร้อย บาทที่มันแพงขึ้นมาเนี่ย มันคุ้มไหม สำหรับผม ผมบอกได้เลยว่าคุ้มมากนะครับ คือถ้าให้พูดแบบสรุปรวมๆเลยเนี่ย RG Gundam สองจุดศูนย์ เนี่ย มันพัฒนาข้อเสียนะครับ จาก RG Gundam เวอร์ชันแรกเนี่ย มาหมดทุกอย่างเลยนะครับ เรื่องรูปทรงสัดส่วนอะไรเนี่ย มีการปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยนใหม่ ซึ่งผมคิดว่ามันใช้ฟอร์มของตัว Perfect Grade Unleashed มาใช้ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ใกล้เคียงกันเลย เรื่องข้อต่อชิ้นส่วนหลายๆจุด RG หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ย กันดั้ม หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ย มันมีข้อเสียมาก คนที่เคยต่อมาแล้วก็จะรู้ว่าจับตรงนี้ เดี๋ยวไอ้นี่ก็เด้งหลุด เดี๋ยวแม่งให้แปะสติกเกอร์ตรงข้อศอกตรงนี้ เวลาคุณงอแขนขึ้น พองออย่างนี้ปุ๊บ สติกเกอร์หลุดออกมานะครับ มีให้แปะสติกเกอร์ข้างหลัง พองอขาปุ๊บ สติกเกอร์หลุดออกมานะครับ ข้อต่อตรงนี้หลุดง่ายมาก กระโปรงทุกด้านหลุดง่ายหมดนะครับ มันเป็นข้อเสียที่ใครที่ซื้อตัว RG Gundam หนึ่งจุดศูนย์ มาต่อแล้วอะต้องบ่นกันทุกคน ผมไม่เคยเจอใครไม่บ่นเลยนะ เออ บ่นกันทุกคนว่ามันแบบ มันเหมือนโครงกระดูกเดินได้ มันเหมือนระเบิดที่พร้อมจะระเบิดกระจุยกระจายทันทีที่คุณไปจับเล่นมันเยอะๆนะครับ แต่พอมาเป็นตัว RG Gundam สองจุดศูนย์ เนี่ย ปัญหาพวกนั้นโดนแก้ไขหมดเลย เพิ่มมา สามร้อย คุ้มไหม โคตรจะคุ้มนะครับ RG ทุกวันนี้ของกันพลาเนี่ย ตัวใหม่ๆมันมันเกินพันหมดแล้วนะครับ ดังนั้นตัวนี้ พันสองร้อย ผมก็คิดว่าก็คงเป็นฐานราคาใหม่ที่ทางบันไดเขากำลังจะปูขึ้นมาให้แฟนๆได้จ่ายเงินซื้อแล้วล่ะนะครับ ในแง่ของโครงสร้าง ถ้าคุณไปย้อนดูโครงสร้างโครงในของตัว RG หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ย โครงมันจะผอมๆแห้งๆนะครับ แต่ก็เข้าใจนะ คือมันเป็น RG ตัวแรก RG ยุคแรกนะครับ มันอยู่ในขั้นขั้นตอนการทดลองอะแต่พอมาเป็น RG สองจุดศูนย์ เนี่ย โอ้โห โครงข้างในแม่งหนาเตอะเลย มันเหมือน มันเหมือนหนาขึ้นสองเท่าอะและสิ่งที่เราทำแค่ใส่เกราะเข้าไปตามจุดต่างๆนะครับ ดังนั้นด้านความแข็งแรงเนี่ย ตัวนี้คือ คือแข็งแรงมาก อันนี้คืองอขาให้ดู ผมไม่ต้องกลัวอะไรหลุดเลย ตอน หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ย ผมขยับเนี่ยกระโปรงแม่งเด้งแล้ว แต่อันนี้ไม่มีเลยนะ เพราะว่าชิ้นส่วนที่เป็นกระโปรงเนี่ย ของเดิมของ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ย มันจะเป็นบอลจอยเล็กๆ และเกี่ยวเอาไว้ ที่ตรงเฟรมในที่เป็นสะโพก แต่ว่าพอเป็น สองจุดศูนย์ เนี่ย มันเป็น mechanic ที่เขาตอนต่อเนี่ย เราต้องต่อให้เดือยมันแทรกเข้าไปในตัวเฟรมข้างในเลย ทุกด้านทางด้านข้างและด้านหลังนะครับ มันทำให้ถ้าทางเดียวที่เราจะดึงไอตัวกระโปรงมันออกมาได้ คือคุณต้องแงะข้างในมันออกมา หรือไม่คุณต้องหักอย่างเดียว ไม่หลุด แต่ถ้าเป็น หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ย ขยับนิดเดียว เนี่ยแค่กระเอานิ้วไปสะกิดเนี่ยหลุดแล้วนะครับ หลายจุดเปลี่ยนไปอย่างเช่นอ่ะผมแงะให้ดูข้างหลังอันนี้คือ backpack นะ อ่ะคุณเห็นโครงที่เป็นเหมือน skeleton เป็นเหมือนกระดูกสันหลังตรงนี้ไหมอันเนี้ยเป็นโครงใหม่ที่เขาใส่เข้ามาในตัว RG สองจุดศูนย์ มันทำให้กันพลาตัวเนี้ย หนึ่งคือมันมีความแข็งแรงมาก สองคือมันทำให้พวกข้อต่ออะไรพวกนี้มันมันยืดหยุ่นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็คือจริงๆมันงอได้มากกว่านี้แหละเออแต่ผมก็ ไม่กล้ามากต่อให้บันไดมันบอกว่างอได้เยอะ แต่เราก็อย่าไปเสี่ยงเลยนะ เอาเป็นว่างอได้เยอะแล้วก็แข็งแรงนะครับ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญ ที่จะไม่บอกไม่ได้เลยคือกันพลาตัวเนี้ย มันมีคอไฟเตอร์มาให้นะครับ อยู่ข้างใน ซึ่งต้องแงะ เปิด ปึ๊บ แล้วดึงในตัวนี้ออกมา อันนี้คือคอไฟเตอร์อยู่ข้างใน เนี่ยออกมาแล้วนะครับ ปึ๊บ กลาง อืม อืมอ่ะ นี่คือคอไฟเตอร์นะครับ ซึ่ง สองจุดศูนย์ เนี่ย มันจะให้คอไฟเตอร์มา แล้วก็เราสามารถพับ แล้วก็ประกอบเข้าไปในตัวกันดั้มได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น หนึ่งจุดศูนย์ มันจะไม่มีแบบนี้ ต้องบอกงี้ หนึ่งจุดศูนย์ ก็มีมาให้ แต่มันเป็นคอไฟเตอร์ที่เป็น mock up คือแยกนะครับ แยกออกมาไม่สามารถใส่เข้าไปในลำตัวของกันดั้มได้นะครับ แต่ว่าของ สองจุดศูนย์ เนี่ยสามารถพับ พับคอไฟเตอร์นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปที่ ลำตัวของกันดั้มได้เลย แล้วผมบอกได้เลยนะว่าคอไฟเตอร์ของ RG เนี่ย แข็งแรงกว่า Master Grade สามจุดศูนย์ อีกนะ ใครซื้อ Master Grade สามจุดศูนย์ ที่เป็นกันดั้มมาเนี่ย ก็จะรู้ว่าโอเค มันก็ใส่คอไฟเตอร์แบบนี้ได้แหละนะครับ แต่ว่าอันนั้นน่ะ คือ แอนนะครับ คอไฟเตอร์ของของของ สามจุดศูนย์ นี่คือแอนเลยนะครับ คือบอกได้เลยว่า RG เนี่ย ด้านโครงสร้างลำตัวอะไรเนี่ย แข็งแรงกว่า Master Grade สามจุดศูนย์ ซะอีก ว้าว สำหรับในด้านของอาวุธเนี่ย ตัวนี้ก็ให้อาวุธมาเป็น เรียกได้ว่าก็พื้นฐานนะครับ พื้นฐานปกติของกันดั้มเวลาคุณซื้อกันพลากันดั้มเนี่ย คุณจะ ได้ อุปกรณ์อาวุธมันก็คล้ายๆแบบนี้หนึ่งก็คือปืนไรเฟิลนะครับ อันนี้ก็ปืนคือปืนไรเฟิล คือฟอร์มมันก็ทั่วๆไปเหมือนกับกันดั้ม RG เอ่อ อาร์ เอ็กซ์ เก้าสิบแปดขีดสองเลยนะครับ แต่ว่า มันก็เปลี่ยนลวดลายเล็กๆน้อยๆนะครับ เป้ายิงก็สีเหลืองๆเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นเอ่อพลาสติกสองสี มีสีเทากับสี เอ่อเทาเข้มๆนิดนึงนะครับ แต่รวมๆแล้วก็ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ นะครับ อ่าสองก็คือจะเป็นบาซูก้า นะครับ อันนี้ก็คือบาซูก้าก็ เอ่อใครมีกันดั้มก็ต้องรู้อยู่แล้วกันดั้มก็จะมีบาซูก้านะครับ ก็คล้ายๆเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเปลี่ยนลวดลายเปลี่ยนโครงสร้างอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็คือหน้าตาก็เหมือนเดิมข้างในก็จะมีให้ใส่ลูกกระสุนนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีกิมมิคอะไรมากมายนักนะครับ อาจจะเอ่อพับไอ้ที่จับขึ้นโยกไปโยกมาได้นิดหน่อยนะครับ แต่ว่ารวมๆผมก็คิดว่าก็ก็เดิมๆไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้น นะครับสามก็คือตัวโล่นะครับ โล่ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เอ่อเป็นลักษณะลวดลายคล้ายๆกันต่างกันแค่ลาย decal ที่จะให้มาแปะเท่านั้นเองนะครับ จริงๆมันแปะได้เยอะกว่านี้แต่ว่าผมขี้เกียจแปะแล้วนะครับ ก็แปะเนี่ย ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์สอง นะครับ แต่จุดที่ต่างก็คือข้างใน ผมชอบ ไอ้โครงด้านในของโล่ของ RG สองจุดศูนย์ นะ เห็นไหมว่ามันมันเป็นเหมือนเหล็ก เป็นเป็นเหมือนเหล็กเส้นพาดไปพาดมาเอ้ยผมว่ามัน realistic ดีว่ะ เท่แม่งคล้ายๆนึกถึงพวก Armored Core อะไรพวกเนี้ยนะครับ เออก็ก็ก็ดูแปลกตาดีครับถ้าปกติถ้าเป็น อ่ากันพลากันดั้มตัวอื่นนะข้างในมันจะเป็นสีขาวๆแล้วมันก็จะทำเป็นแผ่นเรียบๆมาเลย แต่เนี้ยเออมันจะดูแบบเหมือนเป็นเหล็ก เป็นโครง เป็นแผ่นๆทับไปทับมาเป็นโครงสร้างที่มันดูดูดูสมจริงขึ้นน่ะ แล้วก็อันนี้คือขาวๆนี่คือ เป็นในตัวด้ามจับ beam saber นะนะครับ ซึ่งมันก็ให้เอฟเฟกต์ beam มา เอาไว้มาใช้เสียบกันเล่นนะครับ ก็จริงๆจริงๆด้านอาวุธก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับ ส่วนมือก็จะมีมาให้เปลี่ยนด้วยกันอยู่ อยู่ห้าเอ่อที่ตรงนี้มีสองละอันนี้คือเป็นเป็นกำหมัดนะกำหมัดก็จะมีอยู่ สองข้างนะครับ ซ้ายขวาเหมือนกัน แล้วก็จะมีมือที่มีรู แบบนี้ เอาไว้อันนี้คือเหนี่ยวไกปืน นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็ให้มาคู่หนึ่งซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นแบบกำหมัดไม่มีไม่มีนิ้วยื่นออกมากำหมัดก็ให้มาคู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ มีแบมือนะครับ แบมือ เออแบมือก็ซ้ายขวาอ่ะเมื่อกี้โทษทีผมผมบอกผิด ไอ้นิ้วที่ ที่เหนี่ยวไกปืนเนี่ย อันนี้มีมาให้แค่ข้างขวาข้างเดียวนะครับ ก็สรุปอันนี้มีมือมาให้ให้เราเปลี่ยนเล่น อีกห้า ห้าชิ้นนะครับห้าชิ้น นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ตัวเนี้ยกันพลา RG ตัวนี้ไม่มี figure ของเทพหญิงอามูโรเรมาให้นะครับ ไม่มี เข้าใจว่าหลังๆ RG ไม่ค่อยมี figure คนขับมาให้แล้วนะครับ ก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะมันตัวเล็กมากๆ มั้ง RG คือมันสเกลหนึ่งต่อหนึ่งสี่สี่อ่ะ พอมันเป็น figure ของคนขับแล้วมันเล็กมาก เล็กจน โอ้โห ทาสีลำบากนะครับ ถ้าเป็นสเกลหนึ่งต่อหนึ่งร้อยอย่างเงี้ยอาจจะโอเคให้มาด้วย ตัวนี้ผมแปะสติกเกอร์ไปแล้วนะ ตัดเส้นแปะสติกเกอร์ไปแล้ว ก็รายละเอียดก็ดูดีขึ้นนะครับ อย่างที่บอกว่าฟอร์มรวมๆของ RG สองจุดศูนย์ เนี่ย มันจะดูหนาขึ้นดูใหญ่สายแท้งอ่ะอันนี้ลองเปรียบเทียบกับ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ สังเกตดูว่า หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ย มันจะดูตัวผอมๆบางๆนะครับ ความสูงของกันพลาทั้งสองตัวนี้ พอๆกันนะครับ ใกล้ๆกันเลยนะครับ แต่ว่าสัดส่วนจะแตกต่างกัน ตัว หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ย เอ่อมันเป็นสเกลที่ Bandai เคยทำเป็นขนาด life size ไปตั้งที่โอไดบะนะครับ ผมเคยทันไปถ่ายรูปอยู่ตอนนั้นนะครับ ก็คือเป็นสเกลของ Master Grade Gundam สามจุดศูนย์ นั่นแหละ จะสังเกตว่าถ้าสังเกตดีๆนะ ขาของ RG หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ย มันจะยาวกว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าช่วงลำตัวเนี่ย ลำตัวของ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ย มันจะสั้น นะครับ พอมันสั้นแล้วเนี่ย ช่วงขามันเลยดูยาว แต่พอเป็น สองจุดศูนย์ แล้วเนี่ย สองจุดศูนย์ เนี่ย มันปรับช่วงตัวให้ยาวขึ้น ขามันเลยดูสั้นกว่าของ หนึ่งจุดศูนย์ แต่ว่าฟอร์มรวมๆ สัดส่วนรวมๆ เนี่ย ก็เรียกได้ว่าดูลงตัวขึ้น อย่างที่ผมบอกไปว่ามันคล้ายๆสัดส่วนของ Perfect Grade Gundam Unleashed เลยนะครับ ถ้าดูขนาดของ ขาใกล้ๆเนี่ย ก็จะสังเกตเห็นว่าของ สองจุดศูนย์ เนี่ย ช่วงขาดูใหญ่กว่า หนากว่าอย่างชัดเจน แต่จุดที่ สองจุดศูนย์ สั้นกว่าก็มีนะ ก็คือแขน อ่ะเนี่ยผมต่อแขนให้ดู จะสังเกตว่าถ้าใกล้ๆกันแบบเนี้ย ทั้งแขนทั้งมือของ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ย จะดูยาวกว่าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของหัวเนี่ย หัวของ สองจุดศูนย์ จะดูกลมกว่านะครับ ในขณะที่ของ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยมันจะดูแบบเล็กกว่าเล็กน้อยนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นลวดลายข้างหลังก็ไม่เหมือนกันนะ เออ ด้านหลังของหัวของกันดั้มทั้งสองตัว จริงๆมันก็จะมีในแง่กิมมิค กิมมิค เวลางอเข่างอแขนอะไรเงี้ย แล้วไอ้เกราะเนี่ยมันเลื่อน ก็มีคล้ายๆกันทั้งสองตัว แต่ว่าที่แตกต่างกัน ที่ผมรู้สึกว่าชัดเจนหน่อยคือจะเป็นช่วง เอ่อ เกราะตรงหัวไหล่นะครับ เกราะตรงตรงหัวไหล่เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีรอยเปิดตรงนี้ ของ หนึ่งจุดศูนย์ เข้าใจว่ามันสามารถแยกให้เห็นรอย ข้างบนกับข้างล่างได้เล็กน้อยนะครับ แต่ว่า ของ สองจุดศูนย์ มันจะทำไม่ได้ มันจะแนบสนิทกันเลย แต่ว่า สองจุดศูนย์ จะเปิดข้างหน้าได้ เออ เปิดเกาะข้างหน้าข้างหลังได้ เนี่ยจะเปิดได้แบบนี้เลย นะ มันจะเปิดขึ้นมาได้ นะครับ ก็จะโชว์ข้างใน ได้แบบนี้นะครับ แต่ว่ามันเปิดไม่ได้ เก้าสิบ องศานะ เพราะว่าเปิดไปแล้วมันก็จะติด นะครับ แต่ว่าก็จะเปิดได้ทั้งสองข้าง ซึ่งผมว่าก็โอเคนะครับ คือบางทีเนี่ย เราอาจจะเลือกความแข็งแรงมากกว่ากิมมิคที่มันซับซ้อน แต่ว่ามัน มันหลวมก็ได้ อ่า ภาพรวมจริงรายละเอียดหลายๆจุดเนี่ย ก็มีการเพิ่มเติมมาจริงๆมองข้างหลังแล้วดู ดูเท่มากเลยนะ หลายจุดมันก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาให้มันดีขึ้นแหละนะครับ อย่างช่วงตรง ตรงหน้าอกอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยของ สองจุดศูนย์ ก็มีการเพิ่มลวดลายนะครับ ถ้าดูของ หนึ่งจุดศูนย์ ตรงเนี้ยมันจะเรียบๆเห็นไหม เรียบๆ แต่ สองจุดศูนย์ เนี่ยมันจะมีลวดลายที่เพิ่มเข้ามา สเกิร์ตตรงเนี้ยคือ คือดึงเบาๆก็หลุดแล้วนะ เนี่ยดึงเบาๆก็หลุดแล้ว มัน มัน มันเป็นบอลจอยเป็นรูอย่างเงี้ย มัน มันหลุดง่ายมากสำหรับ หนึ่งจุดศูนย์ อย่างที่ผมบอกไป แต่พอเป็น สองจุดศูนย์ เนี่ย เขา เขาติดข้างในมาเลย ต้องหักอย่างเดียว หรือไม่ก็ต้องแงะออกมา ผมสรุปง่ายๆว่าถ้าแนะนำให้ซื้อไหมผมบอกเลยว่าตัวนี้ผมแนะนำให้ซื้อนะครับราคาก็อยู่ในเรทที่รับได้ก็อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้กันพลาของ Bandai RG เนี่ยตอนนี้เขาอัพราคาเป็นพื้นฐานคือ หนึ่งพัน อัพกันไปหมดแล้วแล้วตัวเนี้ย หนึ่งพันสองร้อย โอเคในแง่ความสวยงามเนี่ยผมก็บอกยากนะ เพราะว่าบางทีความสวยงามเนี่ยมันเป็นเรื่องของแล้วแต่ความชอบกันดั้มอ่ะ ผมต่อมาเยอะแล้ว เอาจริงผมก็เฉยๆกับความสวยงามของมันนะผมบอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันสวยงามหรือไม่สวยงามเอาเป็นว่ามันก็ดูดีในแบบของมันมันเหมือนคนคุ้นหน้าคุ้นตาที่เราเห็นแล้วแบบเออ ก็ยังดูดีอยู่เหมือนเดิมอะไรประมาณนั้นนะครับคือตอนนี้ผมบอกได้แค่ว่า ในบรรดากันพลาในสเกลหนึ่งต่อหนึ่งสี่สี่เนี่ย RG กันดั้ม สองจุดศูนย์ ตัวเนี้ย คือ the best คือดีที่สุดแล้วนะครับทั้งเรื่องของรายละเอียดโครงสร้างความแข็งแรงความสมส่วน อาวุธอุปกรณ์อะไรมันก็ให้มาตามพื้นฐานของมันนะครับที่สำคัญคือที่ทำให้ผมประทับใจในกันพลา RG กันดั้ม สองจุดศูนย์ เนี่ย คือผมรู้สึกว่าบันไดเขาตั้งใจในการปรับปรุงจริงๆใช้คำว่าปรับปรุงเนี่ยคุณดูตรงนี้นะนี่ผมสะกิดนิดเดียวเนี่ยหลุดละ แต่ตัวนี้ไม่มีเลยนะตรงเนี้ยตรงนี้เขาพัฒนามาดีมากของเดิมแม่งหลุดง่ายอ่ะหลุดอีกข้างหนึ่งแล้ว มันมันหลุดหมดอ่ะ หนึ่งจุดศูนย์ ดังนั้นตัวเนี้ยบันไดปรับปรุงมาดีมากๆสิบสี่ปีที่เสียไปคือไม่สูญเปล่า <laughs> ใช้คำนี้แล้วกันกับราคา หนึ่งพันสองร้อย ที่จ่ายเพิ่มไป เอาเป็นว่าแนะนำนะครับแนะนำเลยตัวเนี้ยนะครับทุกอย่างคือดีเยี่ยมหมดในแง่ของกันพลานะ ในสเกลหนึ่งต่อหนึ่งสี่สี่ กันดั้มตัวนี้คือ the best แล้วดีเยี่ยมสุดในแง่ของกันพลาในด้านความสวยงามอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบ บางคนบอกว่าเนี่ย ตัวเนี้ยมันมันมีจุดจุดจุดเห็นไหมมันจะมีหมุดอะหมุดสีดำๆเป็นจุดๆเนี่ยตามตามตรงเนี้ยเยอะไปหน่อยความจริงผมก็รู้สึกคล้ายๆกันมันก็มีบางจุดที่ผมรู้สึกว่ามันมันมันใส่มาเยอะเกินไปหน่อยไอ้พวกจุดพวกนี้นะครับแต่ว่าก็เล็กน้อยเมื่อเทียบกับ ความสมบูรณ์ในแง่ของกันพลาตัวนี้คือ คือดีเยี่ยมจริงคือคือแนะนำแหละแนะนำนะครับกับราคานี้ ผมว่าคุ้มค่านะครับสวยงามเป็นสเกลหนึ่งต่อหนึ่งสี่สี่ที่มีรายละเอียดที่ดีมากนะครับแต่ แต่ผมต้องเปิดตัวนี้ จ๊ะเอ๋สวัสดีอีกครั้ง ลูกรักของกระผมนี่คือ high grade นะ high grade กันดั้ม The Origin นะครับ ถ้าเอาเป็นในเรื่องของสัดส่วนเนี่ยผมอาจจะอันนี้เทียบกันอย่างนี้อันนี้คือ RG นะครับซึ่งมีรายละเอียดเยอะกว่าอยู่แล้วชนะเลิศส่วนตัวนี้ทางซ้ายมือของผมตัวนี้คือ High Grade กันดั้ม The Origin เป็น High Grade ที่ผมแนะนำทุกคนตลอดว่าคุณควรมีไว้สะสม นะครับโอเคถ้าเทียบในแง่ของรายละเอียดความแข็งแรง เอ่อ RG ชนะเลิศ สองจุดศูนย์ ชนะเลิศเพราะมันแข็งแรงหมด ทุกอย่างนะครับแต่ว่าถ้าดูในเรื่องของสัดส่วนหมายถึงว่า เอ่อความสูงความยาวอะไรหลายๆอย่างเนี่ย ผมผมชอบของ Origin มากกว่า RG นิดนึงนะครับนิดนึงจริงๆนะครับแต่ก็ ถ้าสรุปจริงๆ คือควรจะมีทั้ง สอง ตัวนะครับ ในแง่ของ High Grade เนี่ย High Grade กันดั้ม The Origin คือสุดยอดมาก สวยงามมาก รายละเอียดคือดีมากจริง ในแง่ของ RG ก็คือกันดั้ม สองจุดศูนย์ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่คุณควรจะต้องมีเลยนะครับข้างหลัง อันนี้คือเทียบให้ดูระหว่างรายละเอียดของ RG กับของ High Grade นะครับ ก็แตกต่างกันนะครับ ก็ดูดีทั้ง สอง ตัวก็แนะนำให้มีทั้ง สอง ตัว เอาเป็นว่า ซื้อเหอะเออซื้อเหอะตัวนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณร้าน Toy Next Door Shop อีกครั้งที่ส่งมาให้ผมได้ต่อให้เพื่อนๆได้ชมกันเออสามารถจัดท่าได้สนุกเลยนะครับเออคล้ายๆกับตอนที่ผมเล่น God Gundam เลยอะเออ RG God ตัวนี้ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการจัดท่งจัดท่า มันอาจจะไม่ได้แบบยืดหยุ่นอะไรมาก แต่ผมว่าเล่นสนุกนะครับสำหรับตัวนี้ RG Gundam เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ สิบสี่ ปีต่อมาพัฒนาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ แฟนกันพลาไม่ควรพลาดต้องมีครับอ่ะและนี่ก็คือคะแนนทั้งหมดที่ผมมอบให้กับ RG Gundam สองจุดศูนย์ ตัวนี้ชวาบตรงนี้ครับ จริงๆ ตัวนี้มันมีอาวุธขายแยกนะ อาวุธของมันก็เช่นไอ้ไอ้ลูกตุ้มหนามอะไรของของมันอ่ะ RG สองจุดศูนย์ เอามาเล่นด้วยกันได้ แต่ว่ามันดันขายเป็น P Bandai นะครับ ใครที่อยากได้ก็คงต้องไปหาซื้อเอา เห็นบอกว่าเปิด P ไปแล้วด้วยมั้งนะครับ มันมึงไม่จัดเป็นชุดพิเศษขายปกติมาเลยว่ะเนาะ Entry Grade มันก็มีนะ Entry Grade มันก็ขายแยกเป็นกันดั้มตัวปกติราคาไม่แพง แล้วก็เป็นชุดเซตที่มีอาวุธมาให้ครบ ไม่ต้องไปให้ P Bandai ให้เสียเวลาต้องไปแย่งกับบอทอีก <laughs> โอเคพันสองสุดยอดครับ ตัวนี้แนะนำ